นิทานเรื่อง แม่ไก่ป่ากับเมล็ดข้าววิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีแม่ไก่ป่าตัวหนึ่ง ชื่อว่า แม่ไก่กุ๊ก เธอเป็นไก่ที่ขยันขันแข็งที่สุดในป่า ทุกๆ เช้า ขณะที่สัตว์ตัวอื่นๆ ยังไม่ตื่นนอน แม่ไก่กุ๊กจะตื่นขึ้นมาเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย วันหนึ่ง ขณะที่แม่ไก่กุ๊กกำลังใช้เท้าคุ้ยเขี่ยหาไส้เดือนอยู่นั้น เธอก็ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ มันคือเมล็ดข้าวเปลือกสีทองอร่าม เพียงเมล็ดเดียวที่ส่องประกายแวววาวราวกับทองคำ โอ้โห เมล็ดข้าวอะไรกันนี่ ช่างงดงามเหลือเกิน แม่ไก่กุ๊กอุทานด้วยความดีใจ แทนที่จะจิกกินเมล็ดข้าววิเศษนั้นทันที แม่ไก่กุ๊กกลับเกิดความคิดอันชาญฉลาดขึ้นมา ถ้าเรากินเมล็ดนี้ เราก็จะอิ่มแค่มื้อเดียว แต่ถ้าเรานำไปปลูก เราอาจจะได้ต้นข้าวอีกมากมาย และมีข้าวกินไปได้อีกนานแสนนานเลยนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น แม่ไก่กุ๊กจึงคาบเมล็ดข้าวสีทอง แล้วเดินทางไปหาเพื่อนๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอเดินไปเจอเจ้าหมูอู๊ดที่กำลังนอนแผ่หลาอยู่ในปลักโคลนอย่างมีความสุข เจ้าหมูอู๊ดเพื่อนรักจ๋า ช่วยฉันขุดดินเพื่อปลูกเมล็ดข้าววิเศษนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ แม่ไก่กุ๊กเอ่ยชวน เจ้าหมูอู๊ดลืมตาขึ้นมาอย่างเกียจคร้านแล้วส่ายหน้า อ้อย ไม่ละ ขี้เกียจจังเลย อากาศดีๆ แบบนี้ ขอนอนแช่โคลนให้สบายตัวดีกว่า แม่ไก่กุ๊กจึงต้องลงมือขุดดินแข็งๆ ด้วยจะงอยปากและเท้าของเธอเอง จนเหนื่อยหอบ เมื่อเตรียมแปลงดินเสร็จ เธอก็ค่อยๆ วางเมล็ดข้าวลงไปอย่างทะนุถนอม ต่อมาต้นข้าวต้องการน้ำ แม่ไก่กุ๊กจึงเดินไปที่ริมบึง และได้พบกับคุณเป็ดกาบกาบที่กำลังลอยตัวเล่นอย่างสบายใจ คุณเป็ดจ๋า ช่วยฉันตักน้ำไปรดต้นข้าวให้หน่อยจะได้ไหมจ๊ะ คุณเป็ดกาบกาบเชิดหน้าขึ้นมาแล้วตอบว่า อุ๊ย ไม่ได้หรอกจ้า เดี๋ยวขนสวยๆ ของฉันจะเปียกหมดกันพอดี ฉันกำลังเพลินกับการว่ายน้ำเล่นอยู่เลย แม่ไก่กุ๊กถอนหายใจ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เธอใช้ปากคาบใบไม้ใหญ่มาทำเป็นกระทง ค่อยๆ ตักน้ำจากบึงไปรดต้นข้าว ทีละน้อย ทีละน้อยทุกวัน ทุกวัน จนต้นข้าวเริ่มงอกงาม เวลาผ่านไป ต้นข้าวสีทองเติบโตเต็มที่ และออกรวงเหลืองอร่างไปทั่วทั้งแปลง ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว แม่ไก่กุ๊กมองหาคนช่วยอีกครั้ง เธอเห็นเจ้าจ๋อเจี๊ยกกำลังกระโดดโลดเต้นห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้อย่างสนุกสนาน เจ้าจ๋อเพื่อนรัก มาช่วยฉันเก็บเกี่ยวรวงข้าวหน่อยสิจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ว่างหรอกเพื่อนเอ๋ย กำลังสนุกกับการฮ่อนกิ่งไม้อยู่เลย ไว้ก่อนนะ เจ้าจ๋อเจี๊ยกตอบแล้วก็ตีลังกาหายลับไปบนยอดไม้ ในที่สุด แม่ไก่กุ๊กก็ต้องลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองอีกครั้ง เธอจิกเก็บรวงข้าวทีละรวง นำไปตากแดด แล้วใช้เท้าค่อยๆ นวด เพื่อให้เมล็ดข้าวเปลือกหลุดออกมา จากนั้นก็นำไปตำจนได้เป็นข้าวสารสีทองสวยงาม เย็นวันนั้น แม่ไก่กุ๊กนำข้าวสารที่ได้ไปหุงในหม้อดิน กลิ่นหอมกรุ่นของข้าวสวยร้อนๆ ลอยไปทั่วทั้งป่า กลิ่นหอมนั้นลอยไปเตะจมูกของเจ้าหมูอู๊ด คุณเป็ดกาบกาบ และเจ้าจ๋อเจี๊ยก สัตว์ทั้งสามต่างรีบวิ่งตามกลิ่นหอมมาจนถึงบ้านของแม่ไก่กุ๊ก และได้เห็นข้าวสวยทองร้อนๆ ควันฉุย น่ากินอยู่ในหม้อ ว้าว หอมจังเลย แม่ไก่กุ๊ก แบ่งให้พวกเรากินบ้างสิ สัตว์ทั้งสามพูดเป็นเสียงเดียวกัน แม่ไก่กุ๊กมองหน้าเพื่อนๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ว่า ตอนที่ฉันขอให้ช่วยขุดดิน เธอก็บอกว่าขี้เกียจ แม่ไก่พูดกับเจ้าหมู ตอนที่ฉันขอให้ช่วยรดน้ำ เธอก็บอกว่ากลัวขนเปียก แม่ไก่พูดกับคุณเป็ด และตอนที่ฉันขอให้ช่วยเก็บเกี่ยว เธอก็บอกว่ากำลังเล่นสนุก แม่ไก่พูดกับเจ้าจ๋อ ฉันทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวของฉันเองคนเดียว เพราะฉะนั้น ข้าวหอมหม้อนี้ก็ควรจะเป็นของฉันคนเดียวเช่นกัน เจ้าหมูอู๊ด คุณเป็ดกาบกาบ และเจ้าจ๋อเจี๊ยก ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาก้มหน้าหงุด ไม่กล้าสบตาแม่ไก่กุ๊ก เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่แม่ไก่พูดนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง แม่ไก่กุ๊กเห็นเพื่อนๆ สำนึกผิด จึงใจอ่อนและยิ้มอย่างอ่อนโยน เอาละ เอาละ ฉันจะแบ่งให้พวกเธอกินก็ได้ แต่ต้องสัญญานะ ว่าคราวหน้าถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือกัน พวกเธอจะต้องไม่เกียจคร้านอีกแล้ว สัตว์ทั้งสามดีใจมากและรับปากอย่างแข็งขัน จากนั้นทั้งหมดก็ได้ลิ้มรสข้าวสวยสีทองที่อร่อยที่สุดในโลก และได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าไปพร้อมๆ กัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันหมั่นเพียรและรู้จักอดทนรอคอย ย่อมนำมาซึ่งผลตอบแทนที่งดงามและความสำเร็จเสมอ